หลังจากที่เรา เรียนเนื้อหาเกี่ยวกับการตั้งฉักลักษณ์มาเยอะแยะมากนะครับสำหรับตอนนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำ วิธีที่ง่ายกว่านั้นนะครับ ชนิดที่ว่าที่เรียนมาทั้งหมดอาจจะไม่ได้ใช้เลยนะครับ นั่นก็คือการใช้แอปพลิเคชันนั่นเองนะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยก็เขียนขึ้นมาโดยทีมงานของเรานี่เองนะครับ ก็มีภาษาไทยในนั้นนะครับ ตัวแอปนี้จะช่วยให้เราตั้งกว่าได้นะครับ จากนั้นเราก็เอาตัวฉักลักษณ์ที่เราได้เนี่ยไปอ่านคำทำนายอีกทีนะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ ก็คือแอปตัวนี้นะครับ Thai LiuYao นะครับ เปิดปุ๊บเข้ามาก็จะเป็นหน้าตามที่เห็นนะครับ ซึ่ง ก็จะมีช่องให้เราใส่รายละเอียดนะครับ วันที่เสี่ยงทายนะครับ ก็คือเราจริงๆเราก็คลิกตรงนี้นะครับ ตรงตรงมุมนะครับ ก็จะขึ้นมานะครับ เราก็ เลือกได้เลยนะครับ ก็เอาวันที่ปัจจุบันไปนะครับ จากนั้นเวลานะครับ เราก็คลิกปุ๊บ ก็จะออกมานะครับ ก็จะเป็นเวลาปัจจุบัน หรือเราก็เลื่อนได้นะครับ เลื่อนเอา ที่เราเลือกสมมติว่าบางทีเราเสี่ยงทายไปเนี่ย แต่เรายังไม่ได้มา ใส่รายละเอียดในทันทีให้เราจดไว้ก่อน แล้วก็จดเวลาไว้แล้วก็ค่อยมาใส่ทีหลังได้ เรื่องที่ทายนะครับ ก็คือตำแหน่งหกญาติที่เราจะใช้ ทำนายออกมานั่นเองนะครับ ในที่นี้นะครับ สมมุติว่า จะทายเรื่องพ่อแม่ก็เอา ลายลักษณ์พ่อแม่นะครับ จะทายเรื่องยศศักดิ์ตำแหน่งสอบไล่ก็จะเอาตำแหน่งขุนนางผีนะครับ หรือยศศักดิ์ผี นะครับทายเรื่องพี่น้องนะครับ เจ็บป่วย พี่น้องเดินทางอะไรเงี้ยครับ ก็ใช้ลายลักษณ์พี่น้อง พาทายเรื่องภรรยาทายเรื่องเงินทองก็จะใช้ลายลักษณ์ภรรยาเงินทองนะครับ หรือภรรยาทรัพย์นะครับทายเรื่องลูกนะครับ ก็อาจจะ ก็ก็คือจะใช้ลายลักษณ์ลูกหลานนะครับ ในที่นี้ผมจะทายเรื่องภรรยาเงินทองผมก็เลือกไปนะครับสำหรับ รายละเอียดเรื่องนี้เนี่ยก็จะอยู่ในบทเกี่ยวกับญาติทั้งหกอีกทีนะครับ ในแง่ของรายละเอียดของการทำนายนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่เข้าใจก็ข้ามไปก่อนนะครับ ในที่นี้นะครับเราก็มาถึงการ ตั้งฉักลักษณ์กันนะครับในที่นี้ถ้าเราได้ฉักลักษณ์มาอยู่แล้วนะครับ เราก็มาใส่แบบทีละช่องได้นะครับ แต่ว่าหรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือตรงตรงตำแหน่งตรง ตรงมุมตรงนี้นะครับ ตรงตรงนี้นะครับ ก็ จะสามารถที่จะสุ่มนะครับถ้าพอคลิกไปปั๊บเนี่ยก็จะทำการสุ่มฉักลักษณ์ขึ้นมานะครับ โดยการสุ่มเนี่ย เป็นไปตาม logic เดียวกับที่เราโยนเหรียญนะครับ ก็คือไม่ได้อยู่ๆสุ่มนะครับ คือ สุ่มโดยที่เป็นการสุ่มเหมือนโยนเหรียญสามเหรียญนะครับ ก็คือให้มี x y อ่าเป็นคู่นะครับ แทนยินหยางจำนวนหก จำนวนสามคู่อย่างเงี้ยครับ แล้วก็โยนออกมาดูว่าได้อะไรนะครับ ก็คือใช้ตรรกะเดียวกับการโยนเหรียญ เพราะฉะนั้นแอปนี้เนี่ยก็คือในแง่ของการทำนายค่อนข้างใส่ใจนะครับ ทีนี้ ในส่วนของ เอ่อ ถ้าเราจะใส่เองนะครับ สมมติว่าเราโยนเหรียญไปนะครับ เราจะใส่เองเนี่ย เราก็จะเห็นว่าเราใส่เข้าไปในในนี้ได้นะครับ ตาม ตาม ที่เห็นนะครับ สมมติว่าลายลักษณ์แรกผมได้หยางก็ใส่หยางเข้าไปนะครับ ก็จะมีรูปขึ้นมานะครับ จากนั้นลายลักษณ์ผมสองผมเป็นยิน ลายลักษณ์สามเป็นหยางแก่แล้วกันครับ จะได้มีการเคลื่อนไหวหน่อย ลายลักษณ์สี่สมมติว่าผมได้ยินแก่ ลายลักษณ์ห้า ได้หยาง ลายลักษณ์หกได้หยางแก่อ่าสมมติอย่างนี้ ก็จะได้ฉักลักษณ์ออกมานะครับ ทีนี้ พอเราได้ฉักลักษณ์อย่างนี้นะครับ ปกติแล้วเนี่ยเราต้องไปใส่รายละเอียดยุ่งยากมากมาย ต้องท่องจำใช่ไหมแต่ในที่นี้เนี่ยผมกดตรงนี้ทีเดียวครับปึ๊บ แล้วก็เรียบร้อยครับ ขึ้นมาทันทีนะครับ จะเห็นว่า ในที่นี้ก็จะมีรายละเอียดสำหรับการทำนายนะครับ บางอย่างเรายังไม่ได้เรียนนะครับ ก็ข้ามไปก่อน อย่างแรกก็คือว่างหาย อันนี้เรายังไม่ได้เรียนนะครับ ในช่องนี้จะเห็นว่าเรื่องที่เราทายเนี่ยเป็นเรื่องของภรรยาทรัพย์นะครับ ก็คือตามที่เราเลือกไปนะครับ วันที่ก็จะมีปีเดือนวันยามนะครับ สังเกตว่ายามเราก็ไม่ต้องหานะครับ ตัวปีเนี่ยต้นฟ้าก็ไม่ต้องหานะครับ มันออกมาให้เรียบร้อยนะครับ ก็คือปีต้นฟ้าเป็นปิ่งนะครับกิ่งดินเป็นเซินอย่างนี้ครับ ก็ออกมาเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ ตำแหน่งตรงนี้นะครับ พวกเสินหลบซ่อน กิ่งดินเป็นอะไรหกญาติไปอะไรอันนี้อันนี้ยังไม่ได้เรียนนะครับ ก็ข้ามไปนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายอีกทีในกรณีในเรื่องของการหายงเสินนะครับ ทีนี้ก็จะมีตำแหน่งพิเศษนะครับ ก็คือตำแหน่งหกญาตินะอ่ะหกสัตว์นะครับ โทษทีหกสัตว์นะครับ ก็คือสัตว์เทพทั้งหกนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ อันนี้เดี๋ยว จะได้เรียนกันนะครับ อ่าแล้วก็จะมีหกญาติให้เรียบร้อยนะครับ มีกิ่งดินให้เรียบร้อยนะครับ มีตำแหน่งภพ ภพเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็สัมผัสอยู่ตรงนี้ นะครับ มี กว่านะครับ ใส่ลายลักษณ์เคลื่อนไหว เข้าไปเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ในส่วนของกว่าเปลี่ยนนะครับ จะเห็นว่าอยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็คือใส่กิ่งดินและหกญาติให้ครบเรียบร้อยนะครับ ใน ลายลักษณ์ที่เปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะว่าที่เหลือนี่มันไม่ใส่ก็ได้นะครับ เพราะในในแอปเนี่ย ก็เลยโชว์แค่ในส่วนของลายลักษณ์ที่เปลี่ยนแปลงนะครับ ก็จะเห็นว่าทีเดียวก็จะจบนะครับ ทีเดียวก็จะจบ แค่นี้เองนะครับ ก็ได้กว่าสำหรับทำนายแล้วนะครับ แล้วใน ในในแอปนี้เนี่ยยังมี เรียกว่าความหมายต่างๆ ให้เรามาดูทวนบางที เรา ไม่แม่น เรื่อง เนื้อหาต่างๆนะครับ หรืออาจจะงงตัวจีนนะครับ ก็สามารถอ่านในนี้ได้นะครับ ก็ตามนี้ครับก็จะเห็นว่า ถ้าเราใช้แอปเนี่ยก็จะเสร็จอย่างรวดเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ที่เรียนมาก็ไม่ค่อยได้ใช้ แต่ว่าก็ถือว่า เรียนไว้ให้รู้นะครับ ในที่นี้ก็ถือว่าถ้าเราใช้แอปก็ทีเดียวก็จบนะครับ ก็ลองไปใช้กันดูนะครับผมสำหรับตอนนี้ก็แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ